มิ้นต์ไม่พร้อมแต่งเบรกภูผาขอเก็บเงินก่อนป๋าไพวงษ์ถามเรื่อยๆดีใจแมทและแต้วสละโสด เพื่อนๆในแก๊งเฟอร์บี้เตรียมเป็นว่าที่เจ้าสาวพร้อมกันถึง2คนทั้งแมทภีรนีย์และแต้วธนพรงานนี้ทำเอาหลายคนพุ่งเป้ามาที่มิ้นต์ชลิดาว่าจะกลายเป็นเจ้าสาวคนที่3เร็วๆนี้ไหม ล่าสุดได้เจอกับสาวมิ้นที่มาร่วมงานสัมมนาเชิงวิชาการเผยเทคโนโลยีใหม่สุดล้ำของ MIIN Laser ที่ “โรงแรมสยาม เคมปินสกี้” ผู้สื่อข่าวจึงได้ถามถึงประเด็นดังกล่าว กดดันไหมเพราะว่าตอนนี้คนก็บอกว่าเหลือมิ้นคนเดียวในกลุ่ม ไม่กดดันเลยค่ะเพราะยังเหลือเต้ยจรินพรอีกคนมิ้นก็บอกเต้ยว่าไม่เป็นไรนะไม่ต้องเครียดนะเราอยู่เป็นเพื่อนสำหรับตัวมิ้นไม่กดดันเลยเรารู้สึกว่าพี่เขาพร้อมแล้วแต่เรายังไม่พร้อมเลยไม่รู้สึกกดดันทราบว่าทุกคนเชียร์เรามากๆแต่เราก็ยังมีภาระหน้าที่ที่ต้องทำแค่รู้สึกว่าเก็บตังก่อนภูผาต้องกดดันกว่าเราแล้วล่ะ ไม่เลยเขาเป็นสายชิลมากๆเลยไม่กดดันเขามีเริ่มเกริ่นกับเราแล้วเขาเกริ่นแต่เราบอกว่าแป๊บนึงนะขออีกนิดนึงเรื่องคุยเราคุยกันอยู่แล้วเพราะว่าเราคบกันมานานบอกเขาว่าขอสร้างเนื้อสร้างตัวอีกนิดนึงยังต้องผ่อนบ้านผ่อนรถเองอยู่ ป๋าไพวงษ์ไม่เร่งอยู่หรอ ป้าถามมาเรื่อยๆเป็นระยะระยะเพื่อนแต่งทีป้าก็ถามทีเราบอกว่าเดี๋ยวโปรเจกต์ที่ทำร่วมกันเสร็จก่อนนะแต่มันติดปัญหาตรงที่ผู้รับเหมาทิ้งงาน แต่งแล้วก็ยังทำโปรเจกต์บุ๊กกันได้ ไม่ได้เพราะเราอยากให้ตรงนี้เป็นที่พิเศษสำหรับเรามันเป็นโปรเจกต์ที่เราทั้งคู่ตั้งใจทำด้วยกันอย่างที่บอกว่าพอมันเจอปัญหาทำให้โปรเจกต์ต้องหยุดไป ถ้าโปรเจกต์เสร็จเราก็พร้อมแต่งถูกไหมใช่ค่ะแต่ว่างานเหลืออีกเยอะอย่างที่บอกว่าหนูมีปัญหาเรื่องผู้รับเหมาทำไปได้ 20% มันติดเรื่องของโครงสร้างถ้าเกิดมิ้นทำได้เองมิ้นก็คงจะทำไปเองแล้วมันเป็นเรื่องธรรมดาพอคนรอบตัวเราแต่งทุกคนมักจะถามเรื่องนี้กับเราแต่เราก็ไม่ได้เอาเรื่องนี้มาติดใจหรือเร่งรัดตัวเองติดเรื่องงานจริงๆและมันเป็นเรื่องของความพร้อมการแต่งงานเป็นการที่เราต้องย้ายไปอยู่บ้านเขาหรือออกมาอยู่ด้วยกันแล้วมิ้นเป็นคนที่รักบ้านและติดครอบครัวไปไหนไปกัน เรียกว่าเจ้าสาวกลัวฝนได้ไหม เรียกว่าใจเรายังไม่พร้อมตอนนี้มากกว่าคิดว่ายังไงวันหนึ่งก็ต้องแต่งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ ล่าสุดเห็นไปเลี้ยงสละโสดของแมทภีรนีย์ปุ๊บปั๊บมากๆเลยค่ะ ก็จัดการเตรียมเซอร์ไพรส์โชคดีว่าแมทก็ชอบ มันเป็นการรวมตัวที่กระทันหันมาก เพราะว่าเพิ่งขอได้แป๊บเดียว ก็เฉลิมฉลอง คิวแต่งงานก็เร็วๆนี้ เดี๋ยวให้เจ้าตัวเขามาบอกวันเองค่ะ วันงานฉลองโสดมิ้นก็เตรียมน้องจอสเวกาไปเซอร์ไพรส์เพราะรู้ว่าพี่แมทชอบ กรี๊ดเลย นางถามว่ารู้ได้ไง เพื่อนในกลุ่มไปส่องมาเห็นมา ไปกดไลค์น้องบ่อย ตกใจไหมเพื่อนขอแต่งงานแล้ว และจะจัดงานแต่งเร็วๆนี้ ไม่ตกใจค่ะ ด้วยความที่เราอายุเท่านี้กันแล้ว ตกลงใจกันแต่งงานมันก็เป็นเรื่องปกติ เพื่อนเจ้าสาวได้คุยกันเรื่องธีมหรือยัง คุยกันแต่เรื่องกั้นประตูเจ้าบ่าวค่ะ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่เราคิดหนักกันอยู่ว่าจะตั้งคำถามอะไรดี ว่าที่เจ้าสาวอย่างแมทดูตื่นเต้นไหม นางดูไม่ตื่นเต้น นางบอกว่าจัดแบบเล็กๆสบายๆ รอดูว่าเป็นยังไงแต่เราตื่นเต้นกว่า เพื่อนแต่งใกล้กันทั้งสองคนเลย ดีใจกับเพื่อนทั้งสองคนเลย ก็ขอให้สาวมิ้นมีข่าวดีเร็วๆนะคะ ขอให้ทั้งสองคนมีความสุขมากๆค่ะ ทางทีมงานของเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ